สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่อง Huawei P สามสิบ Pro เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เป็นเครื่องล็อตแรกในประเทศไทยจากงาน Red Carpet นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จัดงานที่พารากอนนะครับ มีของแถมมากมายนะครับ อันนั้นเดี๋ยวผมจะขิงกันอีกทีหนึ่งนะ ก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับกล่องของ Huawei P สามสิบ Pro ก็จะคล้ายๆกับ พี ยี่สิบ Pro ตอนนั้นนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ มากมายนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ในกล่องก็มีให้ตามมาตรฐานนะครับ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวเครื่องนะครับ ผมซื้อเครื่องสีออโรรามานะครับ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็มีเคส ที พี ยู นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานแถมมาให้ในกล่องนะ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น wall charge นะครับ ซึ่ง wall charge รุ่นนี้เนี่ยแถมมาเป็นแบบ สี่สิบ วัตต์เลยนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี รวมถึงหูฟังนะครับ อย่างไรก็ดีในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ติดมาต้องหาติดเองนะครับ มาขิงของแถมกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Betop G วัน เป็นจอยเกมนะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็รองรับ Huawei หลายรุ่นนะครับ จะเป็น พี ยี่สิบ Mate ยี่สิบ ต่างๆ ก็รองรับหมดนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือ Bluetooth Soundstone นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธที่ความสามารถก็ค่อนข้างดีนะครับ สามารถกันน้ำได้ด้วย อย่างที่สามเนี่ยก็คือตัวนี้ครับ เป็นหูฟัง Freebuds นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless อันละ สามพัน กว่าบาทนะครับ อย่างที่สี่นะครับ คือตัวนี้ครับ เป็น Wireless Charger แบบแท่นนะครับ รองรับการชาร์จได้สูงสุด สิบห้า วัตต์ ก็ราคาประมาณพันกว่าบาท และสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ เป็น Watch GT นะครับ สี่สิบหก มิลลิเมตร ตัวนี้ก็เป็นนาฬิกา Smart Watch ที่ขายดิบขายดีมากนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมด เนี่ยจะเห็นว่าของแถมทั้งหมดนะครับ ได้จากงาน Red Carpet มูลค่านี่ก็น่าจะหลายพันบาทเหมือนกันนะครับ ถือว่าคุ้มจริงๆ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันต่อครับสำหรับ P สามสิบ Pro มาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นจอ Super AMOLED ใหญ่กว่า พี สามสิบ ธรรมดานิดหน่อยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ไม่มี สามจุดห้า ส่วนบอดี้จะหนากว่า พี ยี่สิบ Pro เล็กน้อยนะครับสำหรับบอดี้ด้านหลังเนี่ยเป็นฝาหลังกระจกนะครับ จะเห็นว่ามีการเล่นเฉดสีแบบสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นสีออโรราซึ่งค่อนข้างเด่นมากเลย รวมถึงสี Breathing Crystal ที่หลายคนแบบให้ความสนใจนะ เห็นยอดขายแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสี black อีกสีหนึ่ง เลนส์กล้องนะครับ ให้มาเป็น Triple Camera นะครับ จะมีเลนส์ซูม เลนส์ wide แล้วก็เลนส์หลัก รวมถึง ที โอ เอฟ นะครับ เวลาถ่ายภาพมันจะขึ้นเป็น Leica Quad Camera นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รวมถึงระบบ Super Charge สี่สิบ วัตต์นะครับ เหมือน Mate ยี่สิบ Pro นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันต่อเนาะใน part ถัดไปนะครับ